อาจารย์กัญจพรกับพี่จิมมี่มาแล้วนะครับ รับบริการคนแรกเลยสองท่านแรกสองท่านแรกเป็นไงเป็นไง
นี่เอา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 มาอวด อีกอีกมากมากไปไหมเนี่ย
ทุเรียน กบ ชายกบชุมพร
โอ้เบาหวานจะขึ้นทัน ไม่ขึ้น
อ่าไม่ต้องห่วง
พุทธังปัญญาธรรมังรักษาสัง
ถ้าจะกินให้อร่อย ไม่ต้องห่วงผมอ้วนกินเข้าไป
น่าทานจังเลยค่ะ
อืม
อภินันทนาการจากแอดกล่องนะคะ ขอให้แอดกล่องจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสาธุร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสาธุ
โอ้ย สาธุ อ่าทับปกทับปก เราจะได้รถใหม่งวดนี้แล้วเรา
เออถูกแน่เลยค่ะนี่
เออสุดยอดมากเลยนี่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 ข้าวเหนียวทุเรียน
ใครใครอยากจะทานรีบมาเลย
มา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 
ใครอยากจะทานรีบมาเลยนะคะ
นี่นี่น่ารัก
ยังทันยังทัน
อื้อหือดู
น่าอร่อยไหมคุณปีเตอร์แม่ทองสองที่ข้าวเหนียวทุเรียนหน่อยค่ะ
กด กดปุ่มหน่อยจะทำปก
เอ อ
กดปุ่มกดปุ่มถ่ายตรงเนี้ย
อีกอีก อ่ะอันนั้นเนื้อเลยเนื้อใส่
สูตรเข้มข้นเลยใช่ไหมเนี่ย
นะ
ไปตัวนี้
เข้ม
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้กดตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวนะทำปกเดี๋ยวจะไปไป
ข้นค่ะ หอมหอม
พี่จิมมี่ทำทำปกหน่อย
หอมเหลือเกินค่ะ มาทัน
เขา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 กล้องเขากล้องทำปก
ยังมาทันนะคะ สาธุ
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะมาเร็วๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้กินก็ชื่นใจแล้ว
หนึ่งสอง
สาธุ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ฝีมือใครนะ
พี่ต๋องกับผมสองคน
ฝีมือพี่ต๋องกับ
สองคน ไอ้กล่อง
แอดกล่องค่ะสาธ
เออเป็นไง
ุ
ช่างสองคนนี้ช่างสองคนนี้
อ่ะให้ใครอันนี้
ครับสวัสดีครับ
นี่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 
อ่ะ
มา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 
เป็นยังไงอยากไหม
มาไปรุ่นมา
ลองชิมดู
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่
ถ้วยใหญ่
ปุ้ยปุ้ย
แต่ว่าไม่ทองไม่ทานไม่รู้รสชาติ
กระตั้ม กันกันตั้มมา
ทานจริง
พร้อมแล้ว
ต้องทานค่ะ เพราะเป็นยาแล้วค่ะ
ได้กลิ่นก็เหมือนจะเป็น
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วกินเลยแล้ว
ต้องกินคนเวียนหัวต้องกินค่ะ แล้วหายใช่เชื่ออาจารย์
เอาเลย รอบนี้
มีคนเวียนหัวกินไม่ได้พอกินปุ๊บหายเลย
เด็ดก๋วยเตี๋ยวก้อนกันเลยกัน
เหรอ
ค่ะ
ทุเรียนมันหลาย
ต้องลองซะบ้างอย่างนี้
เชื่ออาจารย์อาจารย์มุสาไม่ได้นะคะถือศีล
ต้องเตรียมรถพยาบาล
ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่กับอาจารย์ไม่ต้องกลัว
ใช่ไหม
เออ
ดียิ่งกว่าหมออีกค่ะ
ไวไปเลยเหรอ
น้ำยอกน้ำบน
สาไปหายไปแล้ว
อันนี้นะเบอร์
เมื่อกี้นวดเอวให้แม่นะเมื่อกี้
หายเลย
แบบแบบเหมือนกับจะเบาๆนั่นเนี่ย
เบาแล้วค่ะอ่าฝีมืออาจารย์นะคะพุทธังปัญญาธรรมังรักษาสังฆังอ่ะอู้เดี๋ยวคนน้ำลายหล่น
เป่าคาถาด้วย
อืม
เอาคาถาสิคะ
ให้พรให้พร
สูตรเข้มข้นเลยนะเนี่ย
เพราะมันจะได้ไม่มีพิษอันตรายกับสุขภาพค่ะใครจะทานเอาเลยฝากเอาเลยนะ
ครับเอาเลยครับ
ใครยังไม่ได้
เดี๋ยวตักตัก
เออเดี๋ยวตักเองได้เองขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องกินนะแม่ทอง
นะเดี๋ยวลองดู
แม่ทองต้องกินนะ
แม่ทองแม่ทองมามามา
ไปแม่ทองสั่งกินเลย
ประธานใหญ่ประธานใหญ่
ขออนุญาตนะ
อ่า
ให้ลุงบีก่อนลุงบีก่อนเยี่ยมจริงหลายอยู่นะเนาะ
ครับ ฮะ อ่าอ่าอ่าพ่อพ่อเพียงอยู่ดอก เขาสามถ้วยพุ่นได้หวดหนึ่งพุ่นเนาะแต่อันนี้มันใหญ่ซื่อๆ
พอใจอย่าพูดไปทั่วพอใจไม่กินทุเรียน
อืม จัดไป
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะมีก่อนอ้าวโอ้
เอาเราให้เราไปใช้ละให้
ไปละ
ไปส่งของนะผู้เลี้ยงแบ่งไว้แล้ว
โอเค
อันนี้มันนี้คนนี้
ไปส่งทุเรียนที่นั่นแหละ
อันนี้มาจากบ้านบอก
ข้าวเหนียวอยู่นี่ละ
เอา ปิดไปก่อนครับ